ถามเรื่องไอ้ที่ก่อน
มาจากกี่โรงพยาบาลคะ
ไปทำอาหารก่อนไหม
อ่าได้
มาทำอาหาร
ไปทำอาหารกับพี่หมากที่ไปไลฟ์คู่กันแล้วยืนเถียงกันว่าใครทำอาหารไม่เป็นกันสักคู่อะ
เออ
ใน
อะไร
เรื่องทำอาหาร
ไลฟ์สดอะที่เถียงกันไปเถียงกันมาว่าใครจะทำอาหารอะไรกันอะ
อ๋อค่ะ
ยังไงคะ ดูการเข้า
อ่าฮะ
จริงๆจริงๆจริงๆได้เข้าครัวฝึกซ้อมมันแค่ไหนทั้งคู่เลย
ครัว
จริงๆเราก็ คือถ้าเวลาว่างอะเราก็ทำอาหารให้ทานกันแบบเรื่อยๆอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะทำแบบอาหารเบาๆอะไรอย่างงี้แต่ว่าที่เถียงกันส่วนใหญ่แล้วก็ตีกันเป็นประจำอะมันคือพี่หมากอะคือจะชอบหิวก่อนที่อาหารจะเสร็จ
อ่า
แล้วเราอะคือแบบละเมียดละไมอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากให้ใช้เวลาตุ๋นนานกว่านี้ทอดนานกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยแต่เขาจะแบบ เมื่อไหร่จะเสร็จเลยจะกินเดี๋ยวนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ตกลงกันไหมคะว่าสมมติว่าถ้าแต่งงานไปใครจะเป็นพ่อบ้านหรืออะไรอย่างเงี้ย
ก็ พี่หมากก็อยากเรียนทำอาหารคิมก็อยากเรียนทำอาหารเหมือนกันนะคะก็คิดว่าปีหน้าว่าจะลงคอร์ส
อืม
ด้วยกัน
กลับไปคู่เลย
อาจจะไม่ได้ด้วยกันนะคะ <laughs> แยกกันไปว่าคิมอยากทำขนมด้วยค่ะ
แล้วจริงๆ skill ใครน่าจะเหมาะสมกับการเข้าครัวสุด
คิมว่าคิมค่ะพี่หมากควรทำแบบนอกบ้าน
โอ้ หมายถึง
เป็นแบบเป็นแคมปิ้งเป็นอะไรอย่าง
นอกบ้านคือ แคมปิ้ง
แคมปิ้งแบบ
เงี้ย
เออ
ว่าย่างเนื้อ
เออ
ทำพิซซ่าอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าอย่างเวลาเขาโมโหหิวเรา entertain เขายังไงบอกรอแป๊บนึง
แล้วก็แบบเอานี่ไงเราก็ซื้อผลไม้มาให้กินลองท้องก่อน นางก็ไม่กินนะเราจะกินเดี๋ยวนี้
เออเราก็สู้เขาเหมือนกัน
โซ
เออเออ
มันจะไม่อร่อยไง
เออ แต่เขาบอกแล้วว่าขอหน้าที่เขาคือพ่อบ้านเลยขอได้
เออ
เหรอคะ
ดูดฝุ่นล้างจานอะไรอย่างงี้ขอ
ใช่
คือ
หน้าที่เขาเลย
อะไรก็ได้คิมทำได้หมดยกเว้นล้างจาน
อ๋อ
ทำไมอ่ะ
คิมไม่ชอบล้าง
ทำไมถึงไม่
ก็ยังยืนยันว่าจะไม่ล้างจาน
จาน ยืนยันว่าจะไม่ล้าง
เออ
แล้วตกลงกับพี่หมากหรือยังว่าเออคิดไม่ล้างนะบอกไปแล้ว
เขารู้อะค่ะเขารู้ว่าตอนนี้คือแบบเวลาเขาไม่กลับบ้าน3 วันอย่างเงี้ยแล้วเขามาเห็นจานก็อยู่อย่างนั้น 3
เขาก็ไม่ล้างเลย
จริงเหรอ
วัน
เราเคยคิดเครื่องล้างจานไหมเครื่องล้างจานเคย
ซื้อเครื่องไหมซื้อเครื่อง
เดี๋ยวนี้มันมีเครื่องนะ
จะคิดว่าจะซื้อไหม
ไม่เพราะว่าเราอะถ้าเรามีเครื่องล้างจานเราก็ต้องเอาขยะออกก่อนอยู่แล้วอยู่ดีเพราะฉะนั้นมือเราจะต้องสกปรกกับเศษอาหารอยู่ดี
หนู
ใส่ถุงมือลูก
ใส่ถุงมือไหมลูก
ไม่ได้อะ
จริงๆอันนี้คือยืนหนึ่งเลยว่าไม่ล้างจานแน่นอน
ไม่ล้าง
คือเป็นคนไม่ล้างจานมาตั้งแต่เด็กแล้วด้วยหรือเปล่าหรือยังไง
ด้วยค่ะ
อ่า
เออ
คือกับพี่น้องทุกคนจะรู้ว่าคิมไม่ล้างจานแต่คิมมาดูดฝุ่นกวาดบ้านถูบ้าน
เออ
ยังอื่น
ได้หมด
อ่
ได้หมด
ได้หมดเลยอะค่ะ
า
มันเคยมีปัญหาไหมคิมเรื่องการล้างจานว่าเอ๊ะทำไมถึงแบบไม่
หรือเรามีปมอะไรบ้าง
เขาเป็นเขาก็บ่นอยู่เหมือนกันค่ะแต่ก็ต้องทำ
เออ
ก็บ่นไปด้วยล้างไปด้วย
ไม่หรือเรา มีปมกับการล้างจานหรือยังไงไหม
อมเลยเหรอ
มันไม่น่าจะเป็นเรียกว่าปมได้หรอ <laughs> ว่าจะแบบเศร้าอ่ะ
ประสบการณ์ที่ไม่ดี ประสบการณ์ที่ไม่ดี
พี่ใช้คำผิดขอโทษเออมีเหตุการณ์ที่รู้สึกว่าเออเราไม่อยากทำอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ไม่หรอกมันเป็นแค่เราอีเศษอาหารแค่นั้น
อ่า
อ๋อ
อ่ะแต่พักเนี้ยตั้งแต่เขาขอเราแต่งงานอ่ะเขาถอดเสื้อบ่อยบ่อย
สอนเก่ง
เออเก่งจัง
เห็นใช่ไหม
เออเนาะ
ใช่ไหมรู้สึกมารู้สึกมา
ก็รู้สึก
เออแล้ว complain ไปหรือ
เออ
เรามีแจ้งให้เขาทราบไหม
เปล่า
ไม่ได้แจ้งค่ะ
เออ
ก็ คือเขาก็ทำงานหนักมากอะกว่าจะได้หุ่นนี้มา
เออ
คือเขาก็ออกกำลังกายค่อนข้างที่จะหนักมากค่ะก็เลยรู้สึกแบบโอเคเขาก็คงภูมิใจในหุ่น
เออ เออ
พี่ถามแบบ
มีบอกไหมว่าฉันดูอยู่นะอะไรอย่างเงี้ย
ชาว
ไม่
เออ
<chuckles>
เคยแซวไหมว่าเราดื่มกาแฟทำไมต้องเซ็กซี่ขนาดนี้อะไร
ก็ไม่แต่ว่าเพื่อนๆก็จะแซวมาบอกว่าโอ้โฮเดี๋ยวนี้แบบเยอะนะอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
แต่ว่าเรียกว่าไม่ได้ห้ามใช่ไหมที่เขาจะโชว์
จริงๆไม่ได้ห้ามหรือห่วง
ไม่ได้ห้าม
ห่วงมะ
ไม่ห้ามแต่ห่วง
ไม่ห่วงค่ะ
ไม่ห่วง
ไม่ห่วงจริงเหรอ
แค่ให้คนดูได้
แต่ได้ข่าวว่าเราไปเฝ้าเขาบ่อยมากเลยนะที่กองละครอ่ะ
อ๋อ ที่กองละครพี่ย่าบอกว่า
อย่าย่าบอก
ไปที่กองบ่อยแต่ไม่รู้ว่ามาหาย่าหรือมาหาพี่หมาก
อย่าย่าบอก
ไปครั้งเดียว
เราจะมาเรา
ไปครั้งเดียวย่าเวอร์อีกแล้ว
เออ
เออเออ
เออ
ไปครั้งเดียวเลยตอนนั้นคือเราไปดูกระเบื้องเอ๊ยไม่ใช่เราไปดูหินอ่อน
เออ อ่า อ่า
อ๋อ
ที่เขาใหญ่พอด
เอีอ
ก็เลยแวะไป
ทางผ่าน
ทางผ่านก็เลยแวะเข้าไปซื้อน้ำส้มให้เพื่อนก็แบบไม่ดูความดีความชอบของเพื่อนเลย
เอาเพื่อไม่โฟกัสน้ำส้มที่ซื้อ
ไม่ซื้อไม่โฟกัสเลยเราซื้อน้ำส้มไปให้
ตั้งใจไปหาใครตั้งใจไปหาใคร
ไปหาย่า
อ่า
แล้วซีนในวันนั้นมันมีซีนถอดเสื้อหรืออะไรไงไหม
ไม่มีอะค่ะไม่มี
อ่า อยู่นานแค่ไหนเขาถึงบอกเขาถึงมาเมาเราว่าเราอยู่เราไปเฝ้า
เออเราไปเฝ้า
ย่าก็มาหาคิมที่กองเหมือนกันนะ
อ๋อ <laughs>
เอา feel นั้น
แล้วเขาซื้ออะไรมาฝากเรามะ
ไม่มี
เออ
มาแต่ตัวแล้วก็มาแบบเดินผ่านคิมไปเลย
เออ
ไปหาพี่แบร์เลย
เออ
แล้วย่าบอกว่าย่าเรียกชื่อพี่หมากเป็นพี่แบร์แล้วณเดชน์ก็บอกว่าคิมก็เรียกชื่อณเดชน์เป็นพี่หมากเหมือนกัน
ตอนแฉแล้ว
เออ
จริงเหรอ
จริงไหม
เออ
วันนั้นมันง่วงอะ
สรุปเรื่องจริง
หลายคิว
สรุปเรื่องจริงนะ
มันง่วงมัน5 ทุ่มแล้วอะก็
อ้าว
เออ
เลยแบบ
เลยเรียกไปว่า
อยู่แค่นี้ ไอ้ไม่ใช่
พี่หมาก
พี่หมา
พี่หมากพี่หมากแต่พี่แบร์ทำหน้าแบร์ทำหน้ายังไงหันไหม
แบบ ไม่ใช่ ไม่ใช่หมาก
เออ
เดี๋ยวได้กลับบ้านแล้วเดี๋ยวได้กลับบ้านแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เรียกบ่อยไหมคะเผื่อเรียกผิดบ่อยไหมคะ
ครั้งเดียว
อ๋อ
แต่ว่าล้อยัน ยาวเลยนะ
ไม่ได้เลยกับสองคนเนี้ย
โอเค
โอเค
โอเคขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ